สวัสดีค่ะ PaJai ครัวแม่มดดอกไม้ เช้านี้เก็บดอกอัญชันได้หลายสิบดอกเลยค่ะ แล้วก็ช่วงปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝนอย่างนี้อัญชันจะโตเร็วมาก แล้วก็ให้ดอก ดก ดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ จนเราอดไม่ได้ที่จะต้องเก็บทุกวันทุกวันทุกวัน พอเก็บมากๆเข้านี่ก็จะเป็นปัญหาว่า เราจะใช้อัญชันอย่างไรให้มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ นอกจากการที่เราจะกินสด กับอาหารของเราแล้ว เราก็จะต้องมีวิธีเก็บรักษาความเหลือเฟืออันนี้ไว้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าค่ะ ดอกอัญชันที่เราเก็บมาสดๆ เป็นดอกซ้อนจะมีกลีบมากเนี่ยนะคะ เรามาแช่น้ำหรือทำความสะอาดผ่านน้ำเบาบางก็พอค่ะ เพื่อไม่ให้กลีบช้ำ อย่าแช่น้ำนานนะคะ เพราะว่ากลีบจะช้ำแล้วก็น้ำสีภายในดอกก็จะออกตามน้ำไปด้วย จากนั้นเรา เเด็ดเอาขั้วสีเขียวที่มีกลีบเลี้ยงติดอยู่เนี่ยออกให้หมดเลยค่ะ ให้เหลือแต่กลีบดอกเท่านั้น อย่างนี้นะคะ ค่ะ ดึงเบาๆค่ะ จริงๆกลีบเลี้ยงตรงนี้ก็สามารถกินได้นะคะ แต่หากเราต้องการจะเก็บอัญชันไว้ให้นานๆแล้ว ส่วนนี้ก็ไม่ควรจะนำไปเก็บกับกลีบดอกด้วย เก็บกลีบอัญชันไว้ในอับเล็กๆหลายๆอับนะคะ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้งานจำนวนไม่มากนักในครั้งต่อๆไป ตอนนี้เราก็ อัดกลีบให้เต็มแน่นเลยค่ะ ถ้าวันนี้ไม่เต็มพรุ่งนี้เราก็เติมอีกให้เต็มไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยเมื่อเราเก็บกลีบอัญชันได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็นำไปไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ เมื่อเราจะใช้งานดอกอัญชันของเราที่แช่แข็งเอาไว้ก็เพียงแต่นำออกจากช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็มาไว้ในอุณหภูมิห้อง รอสักพักหนึ่ง อาจจะเป็นชั่วโมงแล้วแต่อุณหภูมินะคะ เพื่อรอให้น้ำแข็งละลายจนหมด หลังจากการละลายของน้ำแข็ง สารสีน้ำเงินที่อยู่ในดอกอัญชันก็จะถูกละลายออกมาด้วย วิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้เราได้น้ำคั้นอัญชันสดอย่างง่ายๆ ไม่ต้องใช้การ ยีด้วยกระชอนหรือว่าการต้ม ซึ่งการต้มอาจจะทำให้เราสูญเสียความมีประโยชน์บางอย่างของอัญชันสดไปนะคะ การแช่แข็งนี่เป็นการถนอมอาหารที่สุดวิเศษเลยค่ะ หลังจากที่เราทิ้งกลีบอัญชันแช่แข็งไว้สักพักหนึ่ง อาจจะหนึ่งชั่วโมงนะคะ น้ำแข็งก็ละลายแล้วก็ได้ดึงเอาสารสีน้ำเงิน อันมีคุณค่ามากของดอกอัญชันนี้ออกมาให้เรา อย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะนำน้ำคั้นอัญชันเข้มข้นนี้ ไปทำขนมทำอาหารอื่นๆได้ทำเครื่องดื่มได้ อย่างที่เราต้องการ ซึ่งจะทำให้งานของเราง่ายขึ้นมากนะคะ น้ำคั้นอัญชันแบบนี้เข้มข้นราวกับน้ำหมึกที่ใส่ในปากกาหมึกซึมเลยนะคะ สีจะเข้มทำให้เราใช้ได้ในปริมาณที่ควบคุมง่ายค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำกันวุ่นวายมากมายนะคะ แค่สักปลายช้อนชาเนี่ย คุณจะได้เครื่องดื่มดีๆหนึ่งแก้วเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โซดานิดนะคะ น้ำเชื่อมดอกอูน น้ำคั้นดอกอัญชัน เครื่องดื่มง่ายๆค่ะ สวยงามรวดเร็ว ขอบคุณนะคะ จากครัวแม่มดดอกไม้และป้าจายค่ะ สวัสดีค่ะ